โอเคค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ เราเดินออกมาหลุดออกมาจากระเบียงคดในส่วนของเจดีย์ประธาน อย่างที่กี้บอกว่าทางด้านหลังเนี่ยมันจะมีในส่วนของพระอุโบสถ ทางด้านหลังเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพระอุโบสถของที่วัดพุทไธศวรรย์แห่งนี้นะคะ ยาวมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของวิหารของพระปางไสยญาติที่อยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์แห่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีผู้คนมาถ่ายรูปกันตลอดเวลานะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เรามาที่นี่กันหลายครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเก็บภาพแบบอัปเดตแล้วกันนะคะ บางจุดที่เราถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะเขามาถ่ายรูปกันนะคะ บางทีเราถ่ายเขาไกลๆดีกว่า อย่าไปถ่ายรูปคนอื่นเขาใกล้ๆมันไม่ดีนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากจะอยู่ในเฟรมเราก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ไกลๆก็ไม่เป็นไร จุดนี้นะคะมันเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเวลาเขามาถ่ายภาพกันอ่ะเขาจะมาถ่ายรูปตรงเนี่ยบริเวณนี้นะคะ เนี่ยกี้ขอยืนไกลๆก่อนนะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือวิหารทั้งหมด ประตูบานที่สองก็คือบานกลางเห็นไหมคะ จะเห็นหน้าเห็นพระพักตร์ของพระปางไสยญาติโผล่มาจากในส่วนของวิหาร มุมนี้เราเห็นบ่อยมากนะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงเนี้ยกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปให้ใกล้กว่านี้นะคะ สักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ พระปางไสยญาติที่นี่เป็นหนึ่งใน10ที่นะคะ ที่เราพาไปหมดแล้วนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพระปางไสยญาติที่เก่าแก่เนี่ยประมาณ10ที่นะคะ ที่พาไปหมดละทุกที่ พระปางไสยญาติที่วัดพุทไธศวรรย์เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่คือจุดที่ใครมาเขาก็ต้องมาถ่ายภาพกันเนี่ยค่ะ เห็นไหมน่ารักอ่ะ นี่อันนี้คือทริปนี้มีคนมากับเราด้วยนะพี่ชาน่ารักไหม
สวยสวยมากและ
มุมเนี้ยน่ารักมากเลยเห็นปะ
น่ารักแล้วก็แสง
เป็นพระปางไสยญาติที่ดูน่ารักเป็นกรณีพิเศษนะคะ เพราะว่าจากที่เราไปมาไม่ว่าจะเป็นวัดสตือนะคะ วัดสตือ วัดธรรมิกราชวัดใหญ่ชัยมงคลวัดบางปะหมอ วัดสามวิหารนะคะ วัดอะไรอีกนะ โลกยสุธาใช่ไหม แล้วก็วัดไม้ลวกที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็วัดอะไรอีกนะ เดี๋ยวนะ วัดพนมยงค์ใช่ไหมครบยัง มีทั้งหมด10ที่อะค่ะ แล้วก็วัดอะไรอีกนะ อีก2ที่จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่ากี้ทำคลิปให้ทุกคนดูไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามจะให้ดูตรงจุดนี้ เน้นๆเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า <laughs> จุดเนี้ยใครมาใครก็ต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ กี้ขออนุญาตไม่เดินไปในส่วนของพระอุโบสถแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเรามาที่นี่กันหลายครั้งแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาเราก็ไม่อยากให้เสียเวลาเปล่านะคะ อยากให้ทุกคนได้อัปเดตในส่วนของวัดนี้ไปพร้อมๆกันกับเราด้วยนะคะ ก็ ขออนุญาตไม่เข้าไปด้านใน แล้วก็ขอกราบนมัสการพระปางสายญาติที่วัดพุทไธศวรรย์แห่งนี้นะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้ผ่านกับเรื่อง เร็วๆร้ายๆที่มันกำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็ใครที่ว่างมีเวลาช่วงวันหยุดยาวก็ อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ